เปิดเหตุผลที่ไอยูต่อสัญญาค่ายโดยไม่อัพค่าตัว โอ้โหแสนดีที่หนึ่งเลย สวยเก่งนิสัยดีครบเครื่องรอบด้านจริงๆสำหรับ อี จี อึนหรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามของ ไอ ยู ไอ ยู ซุปตาสาวแห่งเกาหลีใต้นอกจากเธอจะเป็นที่ของแฟนคลับมากมาย เธอยังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน และบรรดาทีมงานมากๆย้อนกลับไปช่วงต่อสัญญาค่ายไอยูได้ยื่นเงื่อนไขเพียงข้อเดียวให้กับบริษัท ซึ่งไม่ใช่เรื่องของการตกแต่งห้องอัดใหม่หรือเพิ่มค่าตัว แต่เป็นการยื่นข้อเสนอสัญญาจ้างที่มั่นคงให้กับทีมงานของเธอ ฉันอยากจะทำงานกับทีมงานของฉันต่อไป พวกเขาเหมือนครอบครัวเพราะฉะนั้นขึ้นเงินเดือนให้ทีมงานฉันด้วย ทีมงาน ไอ ยู อิวทีม นับครึ่งร้อยอยู่กันมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวอย่าง แบจงฮัน ที่รับหน้าที่ดูแลไอยูมานานกว่าเป็นสิบปี หรือจะเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว มิสเตอร์ปาร์ค ที่ทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมไปถึงทีมงานคนอื่นๆที่เธอดูแลพวกเขาราวกับเป็นคนในครอบครัวครั้นถึงคราวไอยูเปลี่ยนค่ายจากคาคาวเอ็มต้นสังกัดเดิมมาเป็นค่ายใหม่ อี ดี เอ เอ็ม Entertainment นักร้องสาวก็ยกทีมงานของเธอตามไปด้วย